เย็นๆจะเฝ้าจะเฝ้าสูน
ครับ ค่อยๆเอามันเข้ามากันครับ
อืม โอ้ยเออมันเข้ามาใกล้แล้วตัวนั้น อืมนี่หลายคือว่าจับเบ็ดไว้ให้ โอ้ย ตัวบักมือมันยังน้อยตัวนี้ตัวนี้ อ๋อ ค่อยๆ อืม อืม เอ้ยได้มาโซ่ตัวเบืองเนาะ พระเจ้าอวยพรตัวนี้ มานี่มาพอดีจับเบ็ดไว้ให้มา
อ๋อไอ้มันเดี๋ยวให้ให้มันอันนี้ยังน้อยกันครับ
เด้ครับเจ้าแห้ง
ครับ
โอ้ยยันเสียขาดนะ
ผมก็อยากให้ขาด
อืม มันบ่ตัวน้อยนะ เออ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 อุ้ยเข้ามาแล้ว
อ่า
มันมันนี่ว่าได้จับให้มาไอ้เจ้านั่น
จับบ่ได้คือเก่าเพิ่นนกต้องต้อง
เออ นี่เออมันเข้ามาแล้วโอ้มัน
ได้แล้วได้แล้ว
เออเออเออมันนี่เดี๋ยวสิดึงให้จักหน่อยเจ้านั่นไปส่วนใส่มัน
ครับ
มันต้องหมุน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ <laughs> มันมาขอมาอีกรอบนึงกัน
โอ้ย
เออมา นี่ โอ้มันอันนี้ว่าจะจับอันนี้ให้นั่นเอานั่นตักเออเงี้ยล็อกไว้ล็อกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันจะมาแล้วครับ
อืมอืมอืม ส่วนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เออ โอเค
โอ้
เย้
อ๋อ
อืม ตักบ่บัน
ครับ
อืม
เออโอ้ย
เอาขึ้นมาพี่บัน ค่อยๆขึ้นมาเดี๋ยวพอดีจับมันนี้ไว้ค่อยๆระวังมันมีหนามมีไม้หลาย
ครับ ครับ ยางเร็วแห้ง <laughs> ยางน้ำ
อืม อืม เออขึ้นมาเทิงเดี๋ยวจะค่อยลาก
ครับ
โอ้ย